ประจวบชาแนล รายการเพลงข่าวสาระเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วสำหรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม
กรมชลประทาน โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คืบหน้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมบรรเทาอุทกภัย พื้นที่อำเภอบางสะพานหลังตกหนักน้ำป่าไหลหลากสำหรับโครงการคลองลัดบางสะพานเป็นขุดคลองลัด เพื่อช่วยระบายเดินทางน้ำให้สั้นลงกว่า สาม กิโลเมตร ซึ่งจะรับน้ำก่อนไหลหลากเข้าสู่ตัวตลาดบางสะพาน เพื่อเป็นการระบายน้ำให้ไหลลงสู่อ่าวไทยอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จร้อยละ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ รองรับน้ำหลากได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรต่อวินาที หากแล้วเสร็จโครงการจะสามารถรองรับน้ำได้กว่า ห้าร้อย ลูกบาศก์ลบเมตรต่อนาที อัตราการไหลเวียนดังกล่าวจะเป็นข้อมูลบันทึกไว้ในขณะน้ำท่วมอำเภอบางสะพานใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันเป็นที่มาโครงการตามแนวพระราชดำริโครงการชลประทานสำหรับดำเนินการ พิสิษฐ์ รื่นเกษม ข่าวรายงานประจวบชาแนล
ประจวบชาแนล รายการเพลงข่าวสาระเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วสำหรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม